สวัสดีครับ
เอาทำไมไม่ยกป้ายล่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ซัปโปโรนะครับ เรากำลังจะกินมื้อเที่ยงนะครับ เขาบอกว่าร้านนี้นะเป็นร้านที่ recommend ที่สุดในฮอกไกโด เราใครมาฮอกไกโดจะต้องมาลิ้มลองอาหารสดมากๆนะครับ ถ้าคนไทยมาเนี่ยบอกได้เลยว่า คุณจะต้องประทับใจเพราะอะไร เพราะว่ามีป้ายแนะนำบอกเลยว่าถ้าคนไทยมาต้องมาร้านนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เรื่องนี้นี่ international ก็มาเลยนะ
อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่า ความอร่อยจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ แล้วเราก็สั่งมาดูสองเซตนะ เพราะว่าแต่ละหน้าไม่เหมือนกัน หน้านี้นะครับจะเป็นอูนิหรือเขาเรียกว่าไข่ ไข่หอยเม่น แซลมอน แล้วก็ปูขนนะครับ อีกตัวนี้จะเป็นปูขน แล้วก็ king crab แล้วก็เป็น ไข่ใช่ไหม ไข่ปลาแซลมอน เดี๋ยวเรามาลองชิมซิว่าที่เขาบอกว่า recommend จริงๆเนี่ยอูนิเนี่ยจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอูนิเมืองไทยเนี่ยแพงมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาชิมอูนิกัน อืม
หวานว่ะ
หวานสดมากๆ บอกเลยถ้าใครมา
อืม
ที่ฮอกไกโดแนะนำร้านนี้เลยครับ
แต่มันก็อร่อย
ไม่ผิดหวัง
ร้านนี้คนไทยมา
อร่อยค่ะอร่อยมาก แล้วก็สดมากอร่อยมากอร่อยมากค่ะอร่อย
อร่อยไหมทุกคน
ทุกอย่างเลย
จริงๆค่ะอร่อย
อืม
ไม่ไม่ไม่เสียใจเลยที่ที่แบบว่าได้กิน
อืม โอเค ทุกคน confirm แล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องมากินให้ได้